Let's go. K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 NONz.
ไม่เล่นกับมึงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูหลังฮะ
ใช้ดีครับใช้
เอ๊
จงลกโชดชวนขึ้นเฟรมไคเซอร์
อุ้ย
<laughs> จงลกชอชัวคือ
เอาแตกเลยเนี่ย
เฟลไคเซอร์ไอ้เหี้ยน็อกพอดีนะ
อะไรพี่นนท์วันนี้พี่ทำวันนี้โมเมนต์เหรอเฮ้ยมันแฟด
เฮ้ยสมองไง กูแฟด
เฮียอะไรวะเนี่ยทุกคน
จงลกชอชัวเฟลไคเซอร์โป้งไอ้เหี้ยน็อก
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงดู stream กูแน่ๆเลยสัตว์
ไอพี่รอ หามุมดีดี อะไรวะน่ะ
ไม่หมดกัน
พี่ได้อยู่เนี่ยพี่อยู่บ้านก่อนพี่อยู่บ้านก่อนดักมันดักอยู่บ้านดักมันทิ้งรถแล้วนี่
ใช่ ห่วยเอ้ย
ถ้าเกิดพี่ยิง
เฮ้ยถาม
โอ้
มันไม่ตายผมหมดคำพูด
จริง
โห
กับพี่ว่ะ
กูถามจริงเหี้ยอะไรวะ
แล้วพี่โอ้โดนละ
โอ้โดรัดด้วยโอ้โห
my god
ผมหมดคำพูดกับพี่ว่ะผมหมดคำพูดกับพี่ว่ะ
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โดนล้านอีกไอ้เหี้ยน่าสงสารจัดอ่ะ
ยัดแม่
พี่เอาขวาไปอีกได้ปะเอาขวาไปอีกพี่
ได้ครับ
เร็วพี่
อย่าเหลือเรือให้มันครับเอาไปให้หมดครับ
ฟิล์มคุณทำอะไรดูฟิล์ม
เฮ้ยมีคน
โอ้ย ว้าวอะเฮ้ยทุกคนมารับกูหน่อย
อะไร
มาได้ปะพี่มาได้ปะ
กูลั่นเลยมีอีกลำอีกลำนี่เลยอีกลำ
ไม่ได้
ทำอะไร
ไม่ได้
เรียบร้อย
มารับกูเนี่ย
พี่แทนมาขับมาตรงเรือแล้ว
มารับกูเนี่ย
วิ่งไปตรงเรือแล้ว
ตรงไหน
มารับกูเนี่ย
เรือขวา
ขับไปตรงไหน
มารับ
มันอยู่ตรง
ขับไป
กูเนี่ย
เรือคนนะพี่
ตรงไหน
มันจะยิงเรามันจะยิงเรา
พี่กลับเลยยังไงวะพี่ดน
ยัดแม่กูตีของไอ้สัส
เฮ้ยเราโดนยิงนะเนี่ย
โอ้พี่เราตายเหี้ยเราพี่นนท์อ่ะ
ไม่ตาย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 ไม่
ตายพี่
ตาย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 กูตาย
ตายไม่ตาย ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ไปแล้วโชคดี
เออไปเลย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 ยัดแม่ไอ้เลย
ไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
Derp,
จอดพี่แทน
เวียดนี่ไปแล้วไอ้เหี้ย
อยากจะรู้จริงเหรอพี่ขับยังไงอะพี่นนท์
ไม่อยู่บ้าน โอ้โห
เฮ้ย
ไป
ไอ้เหี้ย
ยัดแม
ยาวแล้ว
เรือจอดสองลำเลยตรงนี้
่
ไปยาวแล้วไปยาวแล้ว
น้ำมันจะหมด
มันเห็นพี่นนท์เหรอ
เออแม่งขับรถขับเรือวนกูไอ้สัตว์
ลาก่อนนะลาก่อนนะลาก่อนนะ
ไม่เรือเต็มเลย เรือเต็มไปหมด
อย่า
พี่ก็จมน้ำ
ยังไงพี่ก็ไม่รอดแล้วพี่
พี่ก็จมน้ำตายอยู่
ลาก่อนพี่นนท์
เอาดิถ้ามึงยืนยิงกูมึงก็อ้ามึงก็โดนเคาะไอ้สัตว์
ยังลา
ว้าวไอ้เหี้ยกูให้ขับเรือไง
กลับไปพี่หัวพี่
เรือเขาให้ขับในน้ำขับขึ้นฝั่งเฉยอย่างชอบ อี
พี่นนท์ถ้าพี่
เฮ้ยมันโดนเคาะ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 
เนี่ยพี่นนท์พี่ไป mark สี่พี่นนท์ mark สี่พี่รอดเลย mark สี่รอดรอดเลยรอดเลย
โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งขับวนชนกูไอ้สัตว์ไงเจอเพื่อนกูเคาะให้